คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตเรื่องราวของพระสันตะปาฟรังซิสยังเป็นเรื่องที่ น่าสนใจนอกจากน่าสนใจแล้วนะครับยังน่าจดจำแล้วก็เลียนแบบด้วยครับครั้งที่แล้วเราฟังเรื่องราวของชีวิตต้นตอการกำเนิดของท่านจนถึงบัลลังก์ชาวประมงหรือจริงๆแล้วก็คือบัลลังก์ของการเป็นสมเด็จพระสันตะปาครับวันนี้เราไปกันต่อนะครับกับหนังสือเล่มเดิมครับที่ชื่อว่าเส้นทางแห่งรัก Pilgrim of Love ครับสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเสด็จเยือนประเทศไทยนะครับในเวอร์ชั่นของการเสด็จเยือนที่สนามศุภชลาศัยนะครับหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วทำมาสามปกนะครับแต่แต่ละจุดนั้นก็คือยึดโยงจากจุดที่สมเด็จพระสันตะปาเสด็จในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเวอร์ชั่นที่หลากหลายของเรื่องราวนะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเดี๋ยวลองฟังกันดูก่อนนะครับว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องของวันแห่งการจดจำครับวันนั้นคือวันอะไร วันนั้นคือวันที่สิบสามมีนาคมครับคริสตศักราชสองพันสิบสามนะครับเพราะว่าเมื่อลานมหาวิหารนะครับเขาเรียกว่าลานจัตุรัสมหาวิหารนักบุญเปโตรครับในขณะนั้นแน่นขนาดไปด้วยฝูงชนนะครับซึ่งเราเชื่อว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งชาวโรมวาติกันมีทั้งคริสตชนแล้วก็ผู้ที่นับถือศาสนาต่างไปนะครับไม่นับรวมการเผยแพร่ของสื่อนะครับซึ่งกำลังแพร่ออกไปถึงการเลือกตั้งพระสันตะปาแต่ที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็ใจจดใจจ่อครับว่าเมื่อไหร่นะสัญลักษณ์ควันสีขาวจะพวยพุ่งออกมาจากโบสถ์ซิสซินจากหลังคาของโบสถ์หรือใดๆต่างๆนะครับจิตใจของทุกคนพร้อมที่จะต้อนรับพระสันตะปาองค์ใหม่แล้วนะครับจนในที่สุดพระคาร์ดินัลชองหลุยโตรองครับก็ออกมาแล้วก็พูด เป็นภาษาของเขานี่แหละครับแต่ว่าในภาษาไทยที่เข้าใจได้ง่ายก็คือ เรามีพระสันตะปาแล้วคือพระคาร์ดินัลฮอเก้มาริโอแบโกริโอซึ่งทรงเลือกพระนามว่าฟรังซิสนะครับหรือภาษาสั้นๆเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Habemus Papam Pope Francis นะครับซึ่งเป็นวินาทีที่ โอ้จับใจน่ายินดีการเผยแพร่ข่าวออกไปอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งแน่นอนครับสื่อเปลี่ยนไป Twitter หรือใดๆเนี่ยก็ส่งไปทั่วๆแล้วก็ที่สุดแล้วนะครับพระศาสนาจักรก็ขานรับสมเด็จพระสันตะปาองค์ใหม่ครับเมื่อเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบสอง ในวันเดียวกันนะครับ สมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสก็ปรากฏพระองค์ครับ ณเฉลียงมุกกลางมหาวิหารนักบุญเปโตร และเหตุการณ์หลังจากนั้นเราก็ประทับใจมากๆนะครับ คริสตชนทั่วโลกนะครับ ประชาชนจนถึงทุกวันนี้ก็เฝ้าคอยบทสนทนาแรกว่าพระองค์จะสนทนาและพูดกับบรรดาประชาชนอย่างไรครับ ผมขอถ่ายทอดถ้อยคำเต็มๆ โดยแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ว่าพระองค์ทรงตรัสอะไรกับประชาชนที่มหาวิหารและทุกคนที่เฝ้าคอยอย่างใจจดใจจ่อนั้นนะครับ พระองค์บอกว่าสวัสดีพี่น้องที่รัก ตามที่ลูกรู้ว่าการประชุมเลือกตั้งก็คือคอนเกรสเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ในการหาคนคนหนึ่งมาเป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรม และดูเหมือนว่าบรรดาพี่น้องพระคาร์ดินัลของพ่อต้องเดินทางไกลไปจนสุดโลกเพื่อหาคนคนนี้ และเราก็อยู่ที่นี่ ขณะนี้ขอขอบคุณลูกๆสำหรับการต้อนรับพ่อ อัครสังวรทนโรมได้พระสังฆราชแล้ว ขอขอบคุณ แต่ก่อนอื่น ขอให้เราภาวนาสำหรับพระสังฆราชกิตติคุณแห่งโรม เบเนดิกต์ที่สิบหก ขอให้เราภาวนาแด่ท่าน ขอพระเจ้าประทานพระพรแด่ท่าน และขอแม่พระคุ้มครองท่าน หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเชิญชวนครับให้สวดพร้อมกันในบทข้าแต่พระบิดาวันทาบาริอา แล้วก็พระสิริรุ่งโรจน์นะครับ อันนี้เป็นคำตรัสแรกเลยครับ แต่ฉากแรกก็เปิดประทับใจแล้ว เพราะว่านอกจากจะพูดอย่างมีชั้นเชิง ยังให้เกียรติสมเด็จพระสันตะปาองค์ที่เป็นพระสันตะปากิตติคุณนะครับ น่าอัศจรรย์ใจ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่เห็นว่าพระศาสนาจักรคาทอลิกมีพระสันตะปาถึงสองพระองค์เลยครับ หลังจากนั้นพระองค์พูดว่าอะไรครับ และต่อจากนี้ไปขอให้เราเดินทางพร้อมกันไปด้วยกัน บนหนทางของพระศาสนาจักรแห่งความเป็นพี่น้องกัน ในความรักและความวางใจในกันและกัน ให้เราภาวนาให้แก่กันและกัน ภาวนาให้แก่โลก เพื่อมนุษย์ทุกคนจะสำนึกถึงความเป็นพี่น้องกัน ความหวังของพ่อที่จะเห็นการเดินทางที่เราเริ่มวันนี้ จะยังผลต่อการประกาศข่าวดีในนครที่สวยงามนี้ และขณะนี้พ่อจะอวยพรให้แก่ลูกทุกคน แต่ก่อนจะอวยพรพ่ออยากจะขอให้ลูกภาวนาต่อพระเจ้า เพื่อขอพระองค์ได้ทรงอวยพรแก่พ่อก่อน ถือว่าเป็นคำภาวนาของลูกๆ ในฐานะสตรุตเพื่อพระพรจากพระเจ้าให้แก่พระสังฆราชของลูก ขอให้เราภาวนาในความเงียบสักครู่จากลูกสู่พ่อ โหนี่ฉากสองฮะ คือไม่ได้แบบบอกว่าเราจะอวยพรท่าน แต่ว่ามาสวดด้วยกัน ไปด้วยกัน และมาสวดให้เราก่อน หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงสงบเงียบ และที่สุดครับ จริงๆแล้วก็จะมีการอวยพรแก่โลกนะครับ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า สุดท้ายพ่อขออวยพรให้แก่นครนี้และแก่โลก แก่ชายหญิงที่มีน้ำใจดีทุกคน พี่น้อง พ่อจะต้องลาจากไปแล้ว ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการต้อนรับพ่อ ภาวนาให้พ่อด้วย แล้วเราจะได้พบกันอีก พรุ่งนี้พ่อจะไปภาวนาต่อแม่พระ เพื่อขอพระนางได้คุ้มครองโรม ราตรีสวัสดิ์และนอนหลับฝันดี Good night and sleep well เป็นคำพูดที่ ธรรมดามากๆนะครับแต่ก็กินใจมากๆเพราะว่าในความเรียบง่ายนั้นนะครับก็แฝงไว้ด้วยความจริงใจและในความจริงใจนั่นเองเป็นสิ่งที่เราทุกคนสัมผัสและจับต้องได้ครับในค่ำคืนนั้นผม อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ติดตามเห็นประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศคาทอลิกนะฮะเพราะฉะนั้นรุ่งขึ้นนี่โอ้โหแบบหนังสือพิมพ์ทุกฉบับสื่อทุกสื่อนะครับเราพบเห็นเรื่องราวเหล่านี้จนชินตาแต่กลับเป็นภาพที่บ่งบอกว่านี่คือผู้นำนี่คือวันแห่งการจดจำนะครับตราประจำสัญลักษณ์ของพระองค์ก็มีลักษณะเป็นมาลาทรงสูงสีขาวแถบสีทองสามชั้นนะครับแทนสัญลักษณ์มงกุฎพระสันตะปาแต่เดิมมงกุฎนี้จะปรากฏอยู่ในตราประจำทุกพระองค์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตราสัญลักษณ์นะครับแต่ว่าในสมณสมัยสมเด็จพระสันตะปาเปาโลที่หกนะครับได้ทรงยกเลิกการทรงมงกุฎนั้นแต่ก็ยังมีการนำตรามงกุฎมาใช้ประกอบในตราประจำพระองค์ในสมัยพระสันตะปาจอห์นปอนที่หนึ่งแล้วก็จอห์นปอนที่สองนะครับถึงสมัยพระสันตะปาเบเนดิกต์ที่สิบหกเนี่ยพระองค์ได้เปลี่ยนสัญลักษณ์มาใช้เป็นพระมาลาทรงสูงแทนโดยให้มีแถบสีทองสามแถบวางขนานในแนวนอนหมายถึงอำนาจพระสันตะปานะครับหลังจากนั้นก็มีกุญแจนะครับไหว้สองดอกมีสีทองสีน้ำเงินนะครับมีตาสัญลักษณ์พื้นโล่สีฟ้าทุกอย่างมีความหมายดวงอาทิตย์สีทองแต่ที่สำคัญที่ผมอยากจะพามาก็คือว่าคติพจน์ครับคติพจน์ของท่านก็คือ Miserando atque eligendo นะครับซึ่งแปลว่าเพราะทรงเห็นเขาผ่านสายตาแห่งความเมตตาและทรงเลือกเขานะครับพระองค์ทรงให้สัมภาษณ์ครับกับหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่าลาซิวิตานะครับพระองค์เล่าว่าทุกครั้งที่พระองค์มาที่กรุงวาติกันตั้งแต่ยังเป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยพระองค์ก็พักอยู่ที่บริเวณถนนเวียเดลลาสโกฟานะครับแล้วก็มาที่นักบุญหลุยบ่อยๆมารำพึงต่อหน้าภาพวาดของซาราวาจิโอนะครับเพราะภาพนี้แสดงถึงพระเมตตาของพระเยซูเจ้าที่แสดงออกแก่เลวีผู้เก็บภาษีในภาพชราวาจิโอก็วาดแขนขวาของพระเยซูยื่นออกพร้อมกับนิ้วชี้นะครับชี้ตรงไปที่นักบุญมัทธิวครับเป็นเครื่องหมายบอกว่าตามฉันมา follow me นะครับส่วนนักบุญมัทธิวก็ใช้นิ้วชี้ของมือซ้ายชี้กลับมาที่ตนเองคล้ายกับถามว่าพระเยซูเจ้าเรียกผมเหรอนะครับถ้าประมาณนี้ครับก็คือว่าพระเยซูเจ้ากวักมือมัทธิวก็ชี้ไปที่ตัวเองผมเนี่ยนะอะไรประมาณนี้นะครับสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสก็อ้างคำของนักบุญเบเดนะครับที่อธิบายบทพระวสารของนักบุญมัทธิวที่บันทึกเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงเรียกตนด้วยนะครับนั่นจึงเป็นเรื่องราวนะครับที่สำคัญเลยของสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกว่าเป็นคติพจน์และนอกจากคติพจน์แล้วนะครับพระองค์ยังทรงปฏิบัติตนแบบนั้นนะครับพระองค์มองเห็นความเมตตาของพระเยซูเจ้าความเมตตาที่มีต่อคนบาปอย่างนักบุญมัทธิวนะครับความเมตตาที่มีมากมายจนทำให้ชีวิตของพระองค์นั้น หักเหมาเลือกพระเยซูเจ้าและสุดติดตามเป็นกระแสเรียกที่สุดก็ถึงบัลลังก์ของการเป็นสมเด็จพระสันตะปาครับวันนี้จึงนำพระคัมภีร์ในตอนเดียวกันนะครับของนักบุญมัทธิวบทที่เก้าข้อเก้าครับบอกว่าพระเยซูมองดูและเห็นชายเก็บภาษีคนนี้ด้วยสายตาแห่งความเมตตาจนกระทั่งตัดสินใจเลือกเขาและเรียกเขาให้ตามพระองค์นะครับโอ้วันแห่งการจดจำวันแห่งความประทับใจผมเชื่อว่ายังอยู่ในใจของผู้คนครับแม้จะผ่านไปแล้วถึงแปดปีด้วยกันเรากำลังเข้าสู่ปีที่เก้าแห่งสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสนะครับพระองค์มีอาวุโสมากขึ้นนะครับสุขภาพก็ทรุดโทรมลงตามอายุแต่สายตาแห่งความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงความรักและการติดตามองค์พระเยซูเจ้านั้นยังเข้มแข็งอยู่แน่นอนหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราพบกันในประเด็นที่สำคัญเฉกเช่นเดียวกันและเรื่องราวของพระสันตะปาฟรังซิสครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ